ครับผม มาถึงแล้วครับ เกียร์ ตัวใหม่ครับ มาแล้ว พี่น้อง สวยๆนะครับ มันก็สวยเหมือนเดิมเลยครับมันก็สวยเท่าเดิมแหละเนาะเกียร์รถเนี่ย ก็สวยแค่นี้แหละครับ เพียงแต่ว่า ข้างในนี่ เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะรถเนาะ แต่ว่าตามประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็ที่เคยเห็นที่เคยใช้นะครับที่เคยเห็นคนอื่นใช้นี่ เกียร์ตัวนี้นี่ ไม่เคยมีปัญหาว่าจะเป็นแบบนี้นะพี่น้อง ว่าจะเจอแบบนี้ว่าจะเป็นแบบนี้นะ ไม่รู้ว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรครับ สาเหตุเป็นเพราะอะไรไม่รู้ เดี๋ยวติดตั้งครับ แดดแจ่มเลยวันนี้ครับ แดดแจ่มเลย ขอบคุณเฮียธีรพงษ์มากนะครับ พอหลังถ่ายรูปให้แกดูแกก็บอกว่าเอามา ถอดมาเลยเดี๋ยวเปลี่ยน เกียร์ใหม่ให้นะครับ นี่ เกียร์ใหม่นะครับตัวนี้ มีหลายตัวครับเกียร์เนี่ย เลือกเอาเลยครับ ซุปเปอร์ยาวก็เลยเลือกเอาตัวนี้ สวยอยู่ ครับ โอเคครับผมติดตั้งเสร็จสับเรียบร้อยครับสำหรับเกียร์ เอามาครับผมก็มา ใส่ติดตั้งเลยครับใช้เวลาไม่ถึง30 นาทีครับสำหรับช่างแดงนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยครับ พร้อมลุยงาน ขับมา พาฝนมากครับเมื่อกี้นี่พี่น้อง เหมือนเดิมทุกอย่างครับ เหมือนเดิมทุกประการ ยกเว้น ปลั๊ก ตัวนี้ครับผม ปลั๊กไม้ครับนี่มันคนละปลั๊กนะครับ เดี๋ยวต้องบอกให้ ทางอู่นะครับส่งปลั๊กมาให้ใหม่นะครับ ปลั๊ก ไปถอดเอาปลั๊กที่อยู่เกียร์ของเรากลับคืนมาครับ ได้เกียร์สเปคเดิมมาครับผม ไซส์เดิมสเปคเดิมของเดิมนะครับ ลูกนี้นี่ คิดว่าไม่มีปัญหาครับผม ใส่เข้าไปแล้วก็วิ่งมาก็โอเคเลยครับ ดีเลยครับ เสียอย่างเดียวเข็มไมล์บ่ขึ้นครับเดี๋ยวนี้เพราะว่าปลั๊กมันเสียบบ่ได้ครับมันคนละปลั๊ก ปลั๊กสี่หู นั่นน่าจะเป็นจากหูบ่หูกันนี่ ตัวนี้ครับพี่น้อง ครับ ตัวนี้ครับ หาปลั๊กใหม่ ไม่มีปัญหาอะไรครับผม คืออู่นี้ก็คือโอ้โหธีรพงศ์การช่างครับ น่ารักมาก <laughs> แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ กติกาที่เราคุยกันอยู่นะครับผม ทุกอู่เลยครับผมเชื่อมั่นว่าเป็นทุกอู่นะที่เขาจะรับประกันสินค้านะครับ3 เดือน หลังการขายนะครับก็คือ หลังการที่คุณเอามาวิ่งเนี่ยครับ เขาก็จะมีการ <coughs> ทดลองใช้งานนะครับ3 เดือนนี่ว่าตัวไหนมันไม่อยู่มั่งนะครับผมตัวไหนมันไม่อยู่ครับ นี่อย่างเช่นเครื่องเกียร์ครับ เครื่องเกียร์นะครับ มีปัญหาก็เคลมได้นะครับ สมมุติว่าเอามาใช้แล้วเครื่องเกิด น้ำดันเกิด พังนะครับผมก็ ตรวจสอบนะครับเคลมได้นะครับเครื่องใหม่วางได้ หรือไม่เกียร์ครับอย่างเช่นกรณีของเรานะครับเกียร์มีปัญหาก็แกก็เฮียธีรพงศ์ก็ จัดให้ใหม่ครับ อยากได้ลูกได้ไปถอดเอาเลยครับสั่งเลยครับให้เราถอดมาให้เลยครับ เอามาใส่เลยครับ ตัวนั้นไม่รู้เหมือนกันครับว่าเป็นอะไรนะครับ เป็นอะไรไม่รู้ แต่ว่าเท่าที่ผมเคย ใช้รถรุ่นนี้มานะครับเคยใช้เกียร์ตัวนี้มานะครับแล้วก็ เพื่อนๆที่ใช้ด้วยกันนะครับ ก็บอกว่าไม่เคยเจอนะครับไม่ค่อยเจอที่จะมีปัญหาแบบนี้ครับ มันคงจะ อยากให้เฮาได้คอนเทนต์มั้ง <laughs> อยากให้เฮาได้คอนเทนต์มั้ง <laughs> รถซุปเปอร์ยาวเนี่ยต้องมีคอนเทนต์ครับต้องมีคอนเทนต์ ทุกขั้นเลยนะครับต้องมีคอนเทนต์ทุกขั้นโอ้โหเป็นอย่างนะพี่น้อง เอามาวิ่งงาน ลงทางครับ ลงทาง วันนี้มาลงทางครับ ทำทาง 2 กิโลครับ บ่อดินก็วิ่งค่อนข้างจะไม่ไกลเท่าไหร่นะพี่น้อง แต่ว่ามันทางมันก็แบบนี้ทั้งหมดเลยครับเนี่ย ไปจังซี่แหละ ทางหินคลุกโรยกับแคบไป แล้วก็ระยะที่ผ่านไปนี่ครับ ก็มีบ้านคนเป็นระยะระยะนะครับ ส่วนมากซอยนี้ครับ เป็นคนมีเงินเขามาอยู่กันนะครับ ซอยเขามาซื้อที่ตากอากาศนะครับ เพราะว่ามันเป็นที่ติดริมเขามาเรื่อยๆ ยาวมาเรื่อยๆครับ ทางก็ยังบ่ทันได้ดีครับ เขาก็เลยมีงบมาเฮ็ดทางดีๆ น่าจะเป็นทางลาดยางเข้ามาครับ อนาคต แต่ว่าตอนนี้เป็นทางลูกรังยกระดับนะครับ ที่เราทำเนี่ย แล้วทีนี้มันคนมีเงินมาอยู่เยอะครับ ทีนี้ปัญหาการร้องเรียนเนี่ยเยอะมากนะครับพี่น้อง ปัญหาเมื่อวานนี่หลังนั่นก็ร้องเรียน หลังนั่นก็ร้องเรียน โอ้ นักร้องหลายขนาดนะครับ แต่ว่าก็ซุปเปอร์ยาวก็แจ้งไปว่า เฮามาเฮ็ดทางนะครับ เฮามาเฮ็ดทาง คันอยากร้องเรียนก็ไปร้องเรียนทางกรมเลย ทางในเลยนะครับ เฮามาเฮ็ดทางให้เจ้าหั่นละ ให้หมู่เจ้าหั่นละเที่ยวนะ <laughs> ผมก็งึดคือกันครับพี่น้อง ผมก็งึดคือกัน จั่งค่อยปากบ่ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนมันมีคนมาวิ่งดินนะครับ เอาวิ่งดินออกไปขายนี่ เขาไม่ให้เที่ยวเลย เขาไม่ให้ไปเลยครับ เขาบ่ให้เที่ยวเลย คันมาเอาดินเอาไปขายธรรมดานี่ เขาบ่ให้เที่ยวเลยครับ เขานึกว่าเฮาสิเอาดินไปขายธรรมดา เขาก็เลยมาควักเป็นแถบเลยครับ เมื่อวานนี้ควักเป็นแถวเลย เลยแจ้งเหตุผลว่าเอาไปดินไปใส่ทางเฮานี่แหละนะครับ บ่ได้ไปใส่ จั่งค่อยพากัน <laughs> เถียงบ่ได้ครับ นักร้องเยอะครับ ซอยนี้ เอา ไม่มีปัญหาครับ บางคนก็คอมเมนต์มาถามว่า นี่แหละสาเหตุที่ผมไม่ชอบรถประกอบนะครับ บางคนคอมเมนต์มาแบบนี้นะครับ มันก็แล้วแต่มุมมองนะพี่น้อง ใครอยากเสียเงินหลัก 1.6 ล้านนะ ถ้าของใหม่ 1.6 ล้าน 1.7 ล้านนะพี่น้อง เกือบ 2 ล้าน ถ้าเป็นเงินดาวน์นะ ถ้าเป็นเงินดาวน์ก็ 2 ล้านแหละ กับพวกนี้ 700,000 นะครับ ซื้อพวกนี้ได้ 2 คันครึ่งนะครับ พี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งนะ แต่ว่านั่นก็ใช้ได้ประมาณ 7 ปีนะครับ 6 ปี 6 ปีก็จะเริ่มมีอาการได้ซ่อมเหมือนกันนะครับ ได้ซ่อมเหมือนกัน ส่วนเฟืองท้ายนั่น จะได้ซ่อมแล้วแต่คนขับนะ รถใหม่ก็ช่างนะพี่น้อง ไม่เกี่ยวกันเรื่องเฟืองท้ายนะ รถใหม่ก็ตาม ดอกจอกซะ ออกมาได้ ออกจากศูนย์มาเพิ่งได้บ่ถึง 10 มื้อ เฟืองท้ายซะก็มีนะครับ แล้วแต่คนขับ อันนี้นะพี่น้อง อันนี้ฝากไว้ให้คิดกับพวกที่ไม่ ผมจะบอกว่าน่าจะไม่รู้นะครับ น่าจะไม่รู้เรื่องการใช้รถดัมนะครับ นี่ก็เราคร่ำอยู่กับวงการนี้มานานนะครับ เรารู้ <laughs> สาเหตุที่ผม คันนี้ที่ผมเลือกเอาเฟืองรอบเร็วนะครับ เพราะว่าเฟืองรอบช้าผมใช้มาเยอะแล้วนะครับ ใช้มาเยอะแล้ว มีหลายคันแล้ว มีแต่รอบช้าทั้งนั้นนี่ หมู่นี่ รอบช้าทั้งนั้นนะครับ เฟืองท้ายมันแพ้นะครับ ก็เลยลองเฟืองเร็วลองเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดนะพี่น้อง เพราะว่านิสัยของการขับของคนเรานี่ ถ้าเครื่องไม่ดับก็คือไม่จอดอะ ถ้าเครื่องไม่ดับก็ยังถือว่ารถมันยังไปได้อะ นิสัยของคนนะพี่น้อง อันนี้พูดเรื่องจริงนะครับ ถ้าเครื่องมันดับปุ๊บ คนจะคิดว่า เออ รถมันหมดแล้ว ที่จริงแล้ว ถ้าเป็นเฟืองท้ายที่ช้าเนี่ย มันยังไปได้อีกนะ มันก็เลยไปบดครับ มันไปบด มันไปตะบันเฟืองท้ายครับ มันก็เลยทำให้เพลาข้างหรือว่าดอกจอกเนี่ยได้รับงานหนักนะครับ เราก็เลยตัดกำลังตั้งแต่ตัวนี้เลยนะครับ ต้นกำลังของมันเนี่ย ถ้าไม่ไหวก็ให้มันดับไปเลยนะครับ ก็คือเป็นเฟืองรอบเร็วนะครับ เฟืองรอบเร็วเนี่ย ถ้าไม่ไหวมันก็จะดับนะครับ มันดับแล้วทีนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ดึง บ่ดึงก็ดัน <laughs> หาวิธีเอาขึ้นครับ จั่งค่อยว่ากันใหม่นะครับ อันนี้คือความจริงครับ เป็นเรื่องธรรมดา ทดลองวิ่งมาแล้วครับผม เมื่อกี้นี่ไม่มีปัญหาครับ วิ่งดีเหมือนเดิมครับ เฟืองเกียร์ก็เท่าเดิมครับ อันเดิมเลย อันเก่า เอา ขอบคุณที่รับชมครับ ไว้ติดตามชมกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ